ก็หลังจากผ่านวันที่อีไลกับจีโน่ได้ก็นอนกอดกัน ภาพก็ตัดมาที่พรุ่งนี้เช้า วันนี้อีไลเนี่ยก็ได้รับตำแหน่งใหม่เนาะก็เป็นพระสันตะปาปาคนใหม่ของโบสถ์คริสตจักรทุกคนเนี่ยก็มาร่วมแห่ยินดีกัน แม้กระทั่งพ่อหนุ่มเครื่องเพชรประดับร้านจิวเวลรี่เนี่ยก็เอาจิวเวลรี่ที่เหลือเนี่ยมาทำเป็นต่างหูให้อีไลซึ่งก็ดูเหมือนกับว่าเรื่องจะเฉลยว่าพ่อหนุ่มจิวเวลรี่กับเอ่อยายพีชเนี่ยน่าจะเป็นพี่น้องกันยายพีชมันก็เลยกะว่าจะเอามะเขือเทศอบหินวิเศษเนี่ยมาให้ทุกคนได้ลองกินเนาะเป็นมะเขือเทศพลังเวทลองกินดูสิเพราะว่ามีคนนึงบอกฉันว่ากินเข้าไปแล้วจะทำให้ร่างกายเนี่ยสุขภาพดีขึ้นนายเอกก็เลยลองกินกับไอทารอนนายเอกที่กินเนี่ยก็รู้สึกว่าพลังเวทในตัวเนี่ยดูเพิ่มพูนขึ้นมากๆเธอไปเอาวิธีทำแบบนี้มาจากไหนหรอยายพีชก็เลยบอกไปเนาะอ๋อมีคนบอกฉันมาซึ่งคนที่บอกเนี่ยก็คือหนุ่มคนนี้ยังไงล่ะ ยายพีชก็ชี้ไปที่ทางราชาปีศาจทุกคนที่เห็นนะก็ตกใจคือยายพีชมันไม่รู้เรื่องเนาะว่าราชาปีศาจเนี่ยค่อนข้างจะมีปัญหากับคริสตจักรพอตัว นายเอกที่เห็นก็บอกว่าเดี๋ยวก่อนนะเขาเป็นคนไม่ดีไม่ใช่หรอยายพีชก็เป็นงงราชาปีศาจก็เลยแบบเออจะมาเจรจาเนาะจะมาขอสงบศึกด้วยแล้วฉันก็อยากจะแบบอยู่ร่วมกันกับพวกนายแบบสันติสุขด้วยความที่ไอวอลอ่ะมันก็แบบไม่ได้รู้สึกว่ารังเกียจอะไรราชาปีศาจเพราะว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ยราชาปีศาจก็เป็นคนที่ซวยด้วยเช่นกันเนาะที่แบบโดนพวกโบสถ์หรือว่าคริสตจักรทำลายไอวอลกับอีไลเนี่ยก็เลยตอบตกลงที่จะแบบโอเครับข้อเสนอของราชาปีศาจงั้นพวกเราจะอยู่ร่วมกันแบบสันติสุขหลังจากวันนั้นภาพก็ตัดไปที่ไอวอลกับทารอนเนี่ยก็มานั่งกินผักอบหินเวทกันเนาะเออก็เป็นเมนูใหม่เมนูสับอยู่ดีๆก็มีลูกน้องคนหนึ่งเนี่ยเดินมาแล้วก็บอกไปว่ามีคนเนี่ยจะมาหาแต่ว่าเขาเอาแกะมาด้วยนะสิแล้วเขาก็ดูเป็นผู้หญิงที่เถื่อนมากเลยควรจะให้เขาเข้ามาดีไหมไม่ทันไรยายผู้หญิงคนนั้นก็เข้ามาผู้หญิงคนนี้เนี่ยมีชื่อว่าเวโรนิก้านายเอกที่เห็นแล้วก็รู้สึกคุ้นๆจังเอ๊ะเวโรนิก้าท่าทางแบบนี้รู้สึกคุ้นชะมัดเลยยายผู้หญิงคนนั้นก็เข้ามาแล้วก็กินผักแบบไม่มีมารยาทพร้อมกับแนะนำตัวไปว่าตนเนี่ยเป็นผู้ศึกษาวิจัยสิ่งเหนือธรรมชาติแล้วก็พลังของมังกรเพื่อทำให้พวกท่านเนี่ยไม่เกรงกลัวข้าข้าจะขอเล่าเรื่องเพื่อกระชับมิตรเอาเป็นว่าข้าเนี่ยเป็นนักวิจัยเกี่ยวกับมังกรเคยมีมังกรตัวหนึ่งเนี่ยเป็นมังกรแดงเพศเมียไข่เอาไว้ตามสัญชาตญาณของมังกรเวลาตัวเมียเนี่ยจะฟักไข่มักจะยึดพื้นที่ภูเขาลูกหนึ่งเพื่อเป็นการเตรียมตัวในการวางไข่ซึ่งภูเขาลูกนั้นเนี่ยก็คือภูเขาบาบารอนแต่มังกรเพศเมียตัวนี้ดูเหมือนกับว่าจะไม่รู้ว่ามีมังกรที่อาศัยอยู่นั้นอยู่ก็เลยทำให้ทั้งสองมังกรเนี่ยตบตีกันเพื่อแย่งภูเขาทรงก็ดูเหมือนกับว่ามังกรเพศเมียเนี่ยจะชนะแต่อยู่ดีๆมังกรอีกตัวหนึ่งก็เอาไข่ของมังกรเพศเมียเนี่ยไปไว้อีกภูเขานึงและหลังจากนั้นเนี่ยมังกรเพศเมียก็ได้ตามหาลูกของตัวเองแต่ตามเท่าไหร่ก็ไม่เจอจนนางเนี่ยสู่ขิตนี่ก็เป็นเรื่องราวที่ข้าเนี่ยอยากจะเล่าให้กับท่านฟังท่านทารอนท่านรู้สึกว่ามันคุ้นๆไหมล่ะไอ้พระเอกที่ได้ยินอย่างนั้นเนี่ยก็เลยรู้สึกคุ้นมากเลยเนาะเดี๋ยวก่อนนะภูเขาบาบารอนมันเป็นภูเขาที่ฉันเกิดไม่ใช่เหรอแสดงว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยต้องรู้เรื่องเกี่ยวกับการเกิดของฉันแน่ๆนายเอกที่เห็นอย่างนั้นเนี่ยก็เป็นห่วงไอ้พระเอกเนาะเวโรนิก้าเลยบอกไปว่านอกจากนั้นเนี่ยข้ายังศึกษาวิจัยว่าเลือดของมังกรสามารถทำให้มนุษย์เนี่ยอายุยืนยาวได้อีกสามร้อยปี นายเอกที่ได้ยินก็หูผึ่งเลยเนาะแบบเอ้ยวิจัยยังไงอะมีแบบตัวอย่างให้ข้าดูไหมข้าขอดูหน่อยสิเวโรนิก้าเนี่ยก็เอาสมุดขึ้นมาแล้วก็บอกไปว่าเราเนี่ยต้องการเลือดมังกรประมาณกี่กรัมกี่กรัมแล้วก็ต้องการหินวิญญาณกับหินเวทมนต์เนี่ยกี่ชิ้นนายเอกเนี่ยก็เลยมาเปิดเปิดดูโหใช้หินกับเลือดเยอะขนาดนี้ฉันคงหาไม่หมดหรอกพระเอกมันก็เอาสมุดมาดูแล้วมันก็บอกว่าโอ้ข้ามีในคลังคอลเลกชันข้าอยู่ข้าสามารถให้เจ้ายืมได้นะนายเอกที่ได้ยินอย่างนั้นก็รู้สึกว่าอุ๊ยผัวก็อยากจะให้เราเนี่ยอายุยืนยาวอย่างนั้นหรอรู้สึกดีใจจังที่ผัวอยากจะให้ฉันอยู่ไปนานๆสักพักหนึ่งอีไลก็เดินมาอีไลก็เลยงงว่าคนนี้คือใครหรอนายเอกก็แนะนำว่าคนนี้เนี่ยคือเวโรนิก้าเขาเป็นนักวิจัยเกี่ยวกับเรื่องของมังกร ตอนนี้พวกเรากำลังคุยกันเรื่องเกี่ยวกับจะทำให้อายุยืนยาวน่ะเวโรนิก้าที่เห็นอีไลก็เลยรีบกระโดดเข้าไปทักแล้วก็ถามว่าจีโน่เนี่ยได้สร้างปัญหาอะไรให้เธอหรือเปล่าอีไลก็งงว่าคุณคือใครทำไมถึงรู้จักกับจีโน่อะจีโน่ก็เดินมาแล้วก็บอกไปว่าเฮ้ยนั่นหัวหน้าของฉันนี่นานึกว่าท่านจะอยู่ที่ตะวันตกซะอีกท่านมาที่นี่ตั้งแต่เมื่อไหร่เวโรนิก้าได้ก็ทักทายจีโน่แล้วก็บอกไปว่าแหมโตขึ้นแล้วหล่อมากเลยนะหลังจากที่ฉันทิ้งนายที่หุบเขาเนี่ยก็ไม่เจอนายอีกเลยไม่นึกว่านายจะรอดกลับมานายนี่เก่งจริงๆไอจีโน่เนี่ยก็ยิ้มเลยเนาะเวโรนิก้าเนี่ยก็ถามว่าชอบผู้ชายเหรอไม่นึกว่าจะชอบผู้ชายนะเนี่ยคนนี้น่ะเหรอแฟนนายเจโน่ก็บอกไปว่าอ๋อไม่ใช่ครับเขาปฏิเสธผมเขาไม่รับรักผมอีไลที่ได้ยินก็งงฮะปฏิเสธตอนไหนวะอีไลก็เลยย้อนย้อนย้อนคิดเนาะมันมีตอนไหนที่ฉันปฏิเสธ อ๋อตอนที่อยู่ในโบสถ์อะเหรอตอนที่ฉันกำลังโดนข่มขืนแล้วเขาบอกว่าเขาเนี่ยจะดูแลฉันเดี๋ยวนะนั่นเรียกว่าการปฏิเสธเหรอฉันไม่ได้ปฏิเสธสักหน่อยเวโรนิก้าเนี่ยเลยถามจีโน่ว่ามีแผนจะไปผจญภัยอีกทีตอนไหนจีโน่ก็บอกไปว่าตอนนี้เหรอผมไม่อยากจะผจญภัยแล้วผมอยากที่จะอยู่กับอีไลแล้วก็รับใช้เขาไปตลอดชีวิตอีไลที่ได้ยินเนี่ยก็รู้สึกเหมือนกับว่าเจโน่พยายามจะแบบสารภาพรักตลอดเวลาเลยอะคือเขาพยายามจะพูดอะไรกันแน่นะภาพก็ตัดไปที่อีไลก็มาที่โบสถ์อะเนาะมาศึกษาวิธีการเป็นพระสันตะปาปาทุกคนในโบสถ์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นผู้ส่งสารก็เริ่มทำการเคารพอีไลเพราะว่าเขาก็เริ่มรู้กันแล้วไงว่าอีไลเนี่ยเออจะเป็นพระสันตะปาปาคนใหม่ในขณะที่อีไลเนี่ยกำลังศึกษาวิธีการเป็นพระสันตะปาปาขั้นสูงสุดเวโรนิก้าเนี่ยก็เดินเข้ามาที่โบสถ์เวโรนิก้าเนี่ยก็อยากจะคุยกับอีไลสักหน่อยอะเนาะอีไลก็เลยถามว่ามีอะไรหรือเปล่าเวโรนิก้าเนี่ยก็พูดขึ้นมาว่าจีโน่เนี่ยเขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะซื่อบื้อนะอย่าไปถือสาเขาเลยนะถ้าเขาทำอะไรให้นายไม่รู้สึกดีอีไลก็ตอบไปว่าอ๋อผมคิดว่าเขาก็เป็นคนที่ดีนะเขาเป็นคนที่จิตใจบริสุทธิ์มากๆเลยเขาเป็นคนที่หล่อมากด้วยแหมนายเองก็คิดเหมือนกันสินะว่าหมอนั่นเนี่ยหน้าตาดีมากๆแต่เสียดายจริงๆเลยนะไม่น่าเกิดมาเป็นคนซื่อบื้ออีไลก็เลยงงเนาะทำไมเหรอทำไมถึงเป็นคนซื่อบื้อ เวโรนิก้าก็บอกว่าเชื่อไหมว่าชีวิตมันเนี่ยแทบจะไม่มีเพื่อนเลยแล้วมันก็ไม่เคยจีบผู้หญิงคนไหนติดเลยทั้งที่หน้าตาเนี่ยมันอยู่เกรด เอส หน้าตามันหล่อผู้หญิงเนี่ยก็ชอบมันแหละแต่พอได้รู้นิสัยที่เบียวๆของมันก็ดูเหมือนจะไม่มีใครชอบมันเลยสงสารมันจริงๆอีไลเลยถามนิสัยที่เบียวเนี่ยหมายถึงอะไรหรอ เวโรนิก้าก็เลยตอบไปว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่บ้าในการปกป้องอะไรสักอย่างมากๆ และชอบในการผจญภัย น่าจะเป็นเพราะว่าสมัยเด็กๆเนี่ยเจโน่เนี่ยถูกพวกโจรน่ะทำลายจนพ่อกับแม่ของเขาต้องตาย มันอาจจะฝังใจเจโน่ว่าถ้าเจโน่เก่งมากกว่านี้อาจจะปกป้องพ่อกับแม่ได้ มันเลยทำให้เขาเนี่ยอยากที่จะออกผจญภัย และตามหาสิ่งที่ตัวเองเนี่ยอยากจะปกป้อง เพื่อที่จะชำระล้างความรู้สึกผิดนั่น ทั้งที่ในความเป็นจริงแล้วมันไม่ได้เป็นความผิดของเจโน่เลย แต่มันคงจะฝังใจเขาไปแล้วล่ะนายเอกที่ดีเนี่ยก็เป็นเศร้าเลยเนาะ รู้สึกแย่จังที่เจโน่ต้องเจอเรื่องแบบนั้น นายเอกเนี่ยเลยบอกไปว่าแต่เขาเป็นคนที่มีพลังงานในการผจญภัย และหน้าตาของเขาก็ดี สักวันหนึ่งเขาจะต้องมีแฟนสาวแน่ ไม่รู้สินะ ผมคิดว่าผมกับเขาอาจจะไม่ได้เหมาะสมกัน เวโรนิก้าก็เลยบอกไปว่าแหม รู้ได้แล้วว่าความเหมาะสมของโลกเนี่ยคืออะไร โลกใบนี้เนี่ยมันไม่มีความว่าเหมาะสมหรอกนะ และอีกอย่างนะเจโน่เนี่ยไม่เคยหยุดอยู่กับที่เลยมาตั้งแต่เด็กๆ เขาออกผจญภัยเสมอ แต่ว่าถ้าช่วงเวลานี้เขาสามารถหยุดกับใครสักคนหนึ่งได้ บางทีมันอาจจะหมายความว่าเขาได้เจอแล้ว เขาได้เจอสิ่งที่จะสามารถหยุดความต้องการของเขา และได้ลองใช้ชีวิตกับใครสักคน เพราะยังไงสักคนเราเนี่ยเมื่อเจอใครสักคนที่เราต้องการจริงๆ สิ่งของภายนอกเนี่ยก็ไม่สำคัญ แค่ได้อยู่กับเขาเนี่ยก็มีความสุขแล้ว จริงไหมล่ะ เธอคิดว่าฉันพูดถูกไหมอีไล อีไลที่ได้ยินแล้วก็รู้สึกว่าเออมันก็จริง ขอแค่เราได้อยู่กับใครสักคนหนึ่งที่เราอ่ะอยากจะอยู่ ไม่ว่าการผจญภัยมันจะสำคัญมากแค่ไหน มันก็จะดูไร้ค่าไปทันที อีไลเนี่ยก็ได้เอาคำของเวโรนิก้าเนี่ยกลับไปคิด ภาพก็ตัดมาที่ตอนกลางคืน อีไลกับเจโน่เนี่ยก็มานอนด้วยกันตามปกติ อีไลเนี่ยก็ตื่นขึ้นมา แล้วก็ถามว่าทำไมวันนี้เจโน่มาสายจัง เจโน่ก็บอกไปว่าวันนี้เนี่ยมีเด็กใหม่มา ก็เลยสอนเขาจนกว่าจะถึงดึกเลยนะสิ ขอโทษทีนะที่ต้องปลุกให้นายตื่น แล้วว่าแต่ว่าทำไมนายยังไม่นอนล่ะ เอไลก็บอกว่าไม่มีนายแล้วมันนอนไม่หลับอะเจโน่เนี่ยก็เลยหัวเราะแล้วก็บอกไปว่าโอเคงั้นนอนกันเถอะอีไลที่เห็นว่าเจโน่เนี่ยมันนอนเปล่าๆไม่มีผ้าห่มเนี่ยก็เลยเอาผ้าเนี่ยไปห่มให้ เจโน่เนี่ยก็เลยบอกไปว่าเอ้ยผมไม่หนาวนะ อีไลที่ถูกปฏิเสธเนี่ยก็แบบงอนก็เลยแบบเออแล้วแต่เถอะก็เลยดึงผ้าห่มออกทำไมนายชอบขัดตลอดเลยนะแล้วก็คิดเองเออเองไปซะทั้งหมดเลยเจโน่ก็เลยงงในสิ่งที่อีไลพูดเนาะก็เลยถามไปว่าคิดเองเออเองเหรอหมายถึงอะไรอะซึ่งอีเจโน่เนี่ยเอาหน้าเข้าไปใกล้อีไลมันก็ทำให้อีไลเนี่ยเขินอีไลเนี่ยก็เลยตะโกนใส่หูแล้วก็บอกไปว่าฉันยังไม่ได้ปฏิเสธอะไรนายเลยที่ว่านายจะรับผิดชอบฉันน่ะถ้าอยากรับผิดชอบก็รับผิดชอบสิใครว่าคำพูดของอีไลเนี่ยก็ทำให้เจโน่เนี่ยหน้าแดงเช่นกันในเรื่องเราก็ตัดจบจ้า <laughs> ตัดจบตลกเวอร์ก็คือ อี พี ที่สี่สิบเอ็ดเนาะมันก็แบบอ่ะทันต้นฉบับเลยทุกคนก็ไม่รู้ว่ามันจะมาอีกทีตอนไหนเนาะความรักระหว่างอีไลกับเจโน่เนี่ยก็กำลังเข้มข้นเลยเอาเป็นว่าถ้าเรื่องนี้มาเนี่ยก็จะรีบทำลงอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้noah-BL ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้า